เวียร์ ศุกลวัฒน์ชื่นใจลูกสาว น้องวิริน ถือดอกไม้ถือการ์ดมาให้ในวันพ่อ พระเอกสุดหล่อสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังรับบทในชีวิตจริง เป็นคุณพ่อมาได้1 ปีกว่าๆแล้วสำหรับน้องวิริน อายุ1 ขวบกว่าๆเกือบ2 ขวบ วิกกี้พิมลยา คอยอัปเดตพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ดีมากๆ และน่ารักมากขึ้น เรียกว่าสร้างรอยยิ้มให้พ่อเวียร์และแม่วิกกี้ในทุกๆวัน ล่าสุดวันพ่อ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา พ่อเวียร์ยิ้มแก้มแตกเลยทีเดียว พ่อสาวน้อยน้องวิริน ถือช่อดอกไม้สวยมาให้ พร้อมกับถือการ์ดวันพ่อมาให้ถึงมืออีกด้วย ซึ่งแม่วิกกี้ได้เขียนข้อความบอกเล่าไว้ว่า สุขสันต์วันพ่อ ขอให้คุณพ่อมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปีนี้เต้าวิรินออกมาจากกล่องดอกไม้ เดินวนไปสิบสิบรอบ กลัวดอกไม้จะถึงมือพ่อ ด้อมทางนี้ถ่ายรูปให้ก็อมยิ้มไปฮะ จากภาพน่ารักน่ารักหลายคนแห่แซว พ่อเวียร์ไว้หนวดเข้ม เตรียมพร้อมไว้แต่เนิ่นๆแล้วเพราะลูกสาวสุดที่รัก ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักที่สุด